มาอีกหนึ่งประเด็นดราม่ากันบ้างนะครับสำหรับคุณลูกเกดเมทินีคุณผู้ชมนะครับ งานนี้เนี่ยออกมาเคลียร์เรื่องราวประเด็นดังกล่าวที่คุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยมีช่วงจังหวะที่เข้าไปดมตรงจักกะแร้คุณผู้ชม
อา
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเป็นวงกว้างเลยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยวันนี้แม่เกดขอเคลียร์ทุกอย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือคอนเทนต์
อืม
รายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไง ไปฟังสัมภาษณ์จากแม่เกดพร้อม ๆ กันเลยครับ
สำหรับเกดเองอะนะคะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการคุกคามเนี่ยเราต้องแยกแยะ การที่ใครจะมาทำอะไรเรา โดยที่ไม่ขออนุญาต แล้วเราไม่ยินยอมในฐานะที่จะเป็นผู้หญิงหรือเพศอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้ามาทำอะไรที่ไม่เหมาะสมแล้วเราไม่ได้ยินยอมแล้วเราไม่พอใจเนี่ยอันนั้นน่ะคือเป็นการคุกคามนะคะ แต่วันนั้นเนี่ยบอลเชิญยิ้มมาที่รายการ Fake or Not นะคะถ่ายรายการเสร็จแล้วเราสนุกสนานกันมาก แล้วเราคิดว่าเราอยากจะถ่ายคอนเทนต์เราทำอะไรดี เราก็อ่ะมาเอาให้ฮาให้ตลก เพราะฉะนั้นตรงไม่มีอะไรที่เก๋ไม่ยินยอมเลย เพราะเก๋ก็รู้จักบอลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋อยากจะให้แยกแยะนะคะว่าคุกคามเนี่ยคืออะไร อาจจะดูไม่เหมาะสม อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าใครดูแล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมนะคะ แต่จริงๆแล้วเราทำเพื่อจะเป็นสนุกสนานเป็นคอนเทนต์นะคะไม่มีอะไรเกดบอลนะคะ หรือรายการ Fake or Not เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ใครรู้สึกว่าไม่uncomfortable นะคะ จริงๆแล้วก็เป็นเราก็ตั้งใจที่จะทำอะไรขำๆอะค่ะ ยังไงก็ อย่าทัวร์อย่าลงเลยนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจทำอะไรให้ใครรู้สึกไม่ดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มาก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่สูญเสียลูกไปนะคะ กับคนที่เสียไปนะคะ
เอาจริง ๆ คุณผู้ชมนะครับ คุณลูกเกดก็ตอบชัดเลย
ค่ะ
คือมันเป็นคอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์
เนาะมันเป็นคอนเทนต์อย่าสร้างประเด็นดราม่ากันเลยคุณผู้ชมนะครับ
อืม
มันไม่มีอะไรจริง
ค่ะ
ๆ คุณผู้ชมนะครับ
เนาะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่มีเจตนาไม่ดีเลย เพราะเขา
อืม
คุณอย่างที่บอกคุณลูกเกดกับคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยเขาก็รู้จักสนิทสนมกันอยู่แล้วนะครับ
อา นะคะเป็นคอนเทนต์เนาะวอนทัวร์อย่าลงเลยนะคะพี่ลูกเกดบอกนะคะ